พี่น้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงาน 5 โมงแลง ก่อนสิกลับห้อง ก็เห็นแม่ค้าเพิ่นนั่งขายขนมเทียนอยู่หน้าโรงงานเนาะจ้า โสรยาก็เลยแวะซื้อเนาะจ้า มีไส้หวานไส้เค็ม โสรยาก็เลยเอาไส้หวาน 3 ไส้เค็ม 2 เนาะจ้า ห้าอัน 20 หลังจากนั้นมาฮอดห้อง โสรยาก็สิมานั่งโซ้ยกินเลยเนาะจ้า แต่ว่าคนที่กินคนแรกเป็นคุณชายเด้อจ้า ของเพิ่นมักเนาะจ้า เพิ่นก็มานั่งกิน โสรยาก็เลยมานั่งกินกับเพิ่นเนาะจ้า ซื้อมาห้าอันนี่เพิ่นกินไปสี่อัน โสรยาได้กินอันหนึ่งเด้อจ้า <laughs> ของเพิ่นมักเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อมาแค่นี้เหรอ ว่าซั่น แล้วทีนี้เพิ่นกินแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิไปหาเก็บสายบัวเนาะจ้า โสรยาก็ได้ยินเพิ่นจ่มแล้วแหละจ้า หว่างปั่นจักรยานออกมาจากหน้าโรงงาน เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินแกงสายบัวเนาะจ้า โสรยาก็เลยคิดว่าแต่เพิ่นเว้าเล่นเว้าหัว เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเก็บสายบัวอยู่ข้างโรงงาน โสรยาก็เลยขอเพิ่นไปนำเนาะจ้า ขอเว้ากันไปเว้ากันมา เพิ่นว่าบ่ไปเก็บแล้วล่ะว่าซั่น พี่ไม่ไปเก็บแล้ว เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแป๊บนึง พอกลับมาเห็นแต่หิ้วสายบัวมาเต็มหน้ากระแจงรถเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากให้เฮาไปนำ เพิ่นก็บ่บอกตรงๆ เด้ นี่ล่ะจ้า หลังจากที่เพิ่นหามาแล้ว เพิ่นก็มานั่งลอกนั่งปอกเอาเจ้าของนี่ล่ะจ้า พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้แกงมื้อนี้ดอกเด้อจ้า เพราะว่าโสรยาสิกินผัดซีอิ๊วมาจากโรงอาหารเนาะจ้า ส่วนคุณชายเพิ่นก็สิอยากกินอยู่นั่นแหละจ้า แต่ว่าโสรยาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะจ้า ก็กลายเป็นว่าโสรยาสิกินผัดซีอิ๊ว แต่เพิ่นสิกินผัดมาม่า โสรยานี่ล่ะเป็นคนเสนอให้เพิ่นว่ากินผัดมาม่าบ่ <laughs> เพิ่นก็เลยต้องกินผัดมาม่าเนาะจ้า เพราะว่าผัดซีอิ๊วได้มาสองห่อ ถ้ากินนำกันมันก็สิกินบ่อิ่มเนาะจ้า ก็ต่างคนกินคนละอย่างเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นโสรยาก็สิมานั่งตัดเล็บนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้งานบ้านก็มีบ่หลายเนาะจ้า แค่กวาดห้องแล้วก็ล้างถ้วยแค่นั้นล่ะ กับข้าวกับน้ำก็บ่ได้เฮ็ด สายบัวพู้นล่ะ โสรยาสิแกงให้เพิ่นมื้ออื่นพู้นล่ะ แกงใส่กะทิเพิ่นว่า หลังจากที่โสรยาตัดเล็บแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิมาเล่นฮูลาฮูปนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่คือการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งของโสรยาเด้อจ้า ถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานบ้าน บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย มีเวลาโสรยาก็สิมาเล่นเนาะจ้า ฮูลาฮูปนี่โสรยาก็ซื้อมาติดห้องไว้แต่หลายปีแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เวลาว่างโสรยาก็สิเอาออกมาเล่นเนาะจ้า เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่ง เล่นก็บ่ได้ไปเล่นไสไกลดอก เล่นอยู่ในห้องนี่ล่ะ <laughs> เหงื่อออกดีคักขนาด พี่น้อง เล่นฮูลาฮูปนี่ หน้าท้องเฮานี่สิแวบ แล้วก็เอวเอสดีเด้อ เพราะว่าโสรยาลองแล้ว พี่น้องลองไปเล่นเบิ่ง เอวเอสดีคักขนาด ได้เหงื่อดีพร้อม บ่แม่นหยังดอก มันอ้ำอยู่ในห้อง มันบ่มีลม บ่มีหยังถ่อเข้ามาเนาะจ้า ได้แต่เปิดพัดลมเครื่องน้อยๆ ล่ะเป่า ถ้าบ่มีงานบ้านบ่มีหยังหลาย โสรยาก็สิมาเล่นจั่งซี้แหละจ้า หลังจากที่โสรยาเล่นฮูลาฮูปแล้วแล้ว โสรยาก็สิไปผัดมาม่าให้คุณชายเด้บัดทีนี้ เพราะว่าเพิ่นเริ่มหิวแล้วเนาะจ้า อันดับแรกโสรยาก็สิตั้งหม้อ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือดๆ แล้วจั่งค่อยใส่มาม่าลงไปเนาะจ้า มื้อนี้สิผัดเป็นมาม่าสองห่อเลยเด้อจ้าพี่น้อง ผัดแบบบ้านๆ แบบเด็กน้อยนี่ล่ะ บ่ใส่บักพริก บ่ใส่หยัง ตำแต่กระเทียมใส่เนาะจ้า <laughs> พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาค้างกระทะ น้ำมันเดือดแล้วเรียบร้อย โสรยาก็สิเอากระเทียมลงไปเจียวๆ ให้มันหอมๆ เลยเนาะจ้า พี่น้อง ถ้าเวลาเจียวกระเทียมนี่ ถ้ากระเทียมบ่ไหม้บ่แม่นโสรยาเด้ <laughs> จนว่ากระเทียมไหม้พู้นละ หลังจากนั้นโสรยาก็สิตอกไข่ใส่เนาะจ้า ไข่มื้อนี้ก็สิใส่สองหน่วยเลยจ้า ไข่แบบจุกๆ เลยเนาะพี่น้อง มาม่าสองห่อ ไข่สองหน่วย โสรยาก็สิคนๆๆ ตีไข่ให้มันแตกๆ เนาะจ้า แล้วก็เทเส้นมาม่าลงไป เส้นมาม่าที่โสรยาลวกไว้นี่ล่ะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็สิเทเศษมาม่าที่อยู่ในห่อล่ะ เทลงไปนำเด้อพี่น้อง เอาไว้ก็ถิ่มซื่อๆ เนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็สิปรุงใส่ชูรส ใส่รสดี รสดีฟ้าไทยเนาะจ้า โสรยามักกินฟ้าไทย แล้วก็ใส่น้ำปลา โอ้ บ่แม่น ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ไอ้น้ำตาลเนาะจ้า <laughs> หลังจากนั้นเราก็คนๆๆ เนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบมินิมอล แบบเด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้องเบิ่ง หน้าตาคือจั่งเฮ็ดให้เด็กน้อยกินบ่จ้า ผักก็บ่มีจักเส้นจักชิ้น หมูก็บ่มีเด้ ผัดใส่ไข่ซื่อๆ ในตู้เย็นมันมีส่ำนี้เนาะจ้า แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแซ่บเด้อจ้า ผลปรากฏออกมาว่าแซ่บ หากแต่ว่าหน้าตาบ่เป็นตากิน แต่ก็แซ่บอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูมื้อนี้ก็มีผัดซีอิ๊วโรงอาหารแบบจุกๆ ไปเลย สองห่อพู้นเด้นี่พี่น้อง สองคน แล้วก็มีผัดมาม่า พี่น้องเบิ่ง หลังจากที่โสรยาปรุงแล้วเรียบร้อย สีสันเป็นจั่งใด อ่ำไปคำบักอย่างใหญ่ เผ็ดคักขนาด โสรยาก็สิใส่บักพริก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่น้ำส้มลงไปเนาะจ้า แล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้ากัน รสชาติที่โสรยากินก็คือว่า เผ็ด เปรี้ยว หวานเนาะจ้า สามรส แต่คุณชายนี่โสรยาลอยซิมของเพิ่น ของเพิ่นสิออกไปทางหวานมากกว่าเนาะจ้า เบิ่ง กินไปได้คำหนึ่งแล้วปรุงแล้วปรุงอีกอยู่ <laughs> จักคนบ่เข้ากันหรือว่าไอ้รสชาติบ่ทันได้บุ นี่ล่ะ เบิ่งสีสันของโสรยาแบบจัดจ้านมากเลย เบิ่งของคุณชาย เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดเด้อจ้า มาแรกๆ อยู่กับโสรยาแฮ่งบ่กินเผ็ดเลย นี่ล่ะ มาอยู่กับโสรยาได้ 6-7 ปีละ เพิ่นเริ่มกินเผ็ดแหน่เนาะจ้า แต่กี้นี่เผ็ดแฮ่งแตะบ่ได้เลย เพิ่นก็อยากกินอยู่เนาะจ้า แต่เวลาเพิ่นกินเผ็ดแล้วเพิ่นหน้ามืดเนาะจ้า แต่โสรยาก็กินเผ็ดมาแต่น้อยๆ ก็ชินแล้ว พ่อแม่พากินเผ็ดมาแต่น้อยๆ แม่โสรยานี่ลาวแฮ่งบ่กินน้ำตาลพู้นล่ะ กินแต่เผ็ดนำ น้ำตาลนี่บ่มีจักเม็ด เวลาให้โสรยาไปซื้อตำบักหุ่งให้นี่ บอกเลยว่าเอาเผ็ดๆ บ่ใส่น้ำตาลเนาะจ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกัน EP หน้าเด้อจ้าพี่น้อง